They call me a god.
โอเคฮะก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมแล้ว oneG TV STUDIO นะครับผมก็อยู่ในเกม eFootball เช่นเคยครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัพค่าพลัง Odegaard นะครับผม Odegaard ร่างนี้นะฮะก็เป็นร่างแจกฟรีนะครับผมเนี่ยก็เกือบลืมไปเลยนะว่าเขาแจกนะครับผม ผมก็จะมาอัพค่าพลังให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะโอเคครับผมจะเพิ่ม level up กันก่อนเลยนะครับทุกคน เพื่อนคนไหนนะฮะที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนั่นเองนะฮะ โอเคหลังจากที่เพิ่ม level up กันเสร็จแล้วนะฮะทีนี้ไปอัพค่าพลังกันเลยนะฮะทุกท่าน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนอัพค่าพลังกันแล้วครับทุกท่านดูแนวทางการอัพกันไว้ให้ดีนะฮะโอเคอันดับแรกครับผมจะใส่ตัวยิงก่อนเลยครับ6แต้มนะฮะแล้วก็ ตัวส่งบอลครับผมตัวนี้ใส่8แต้มด้วยกันนะฮะแล้วก็ เลี้ยงบอลครับผมอันนี้ก็ใส่ทั้งหมด8แต้มด้วยกันนะฮะ แล้วก็ speed ต้นครับผม ใส่3แต้มนะครับผม แล้วก็ speed stamina ครับผมความอึดความทนตัวนี้ใส่ทั้งหมด9แต้มด้วยกันเลยนะฮะ แล้วก็ defending ครับผมตัวนี้จะใส่4แต้มนะฮะ วิธีอัพก็จะ6 8 8 3 9 4นะครับผมค่าพลัง overall ก็อยู่ที่59นะครับผมทีนี้เดี๋ยวไปดู จัดลงทีมนะครับผม boost รวมโค้ดแล้วจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับผมค่าพลังก็ตันอยู่ที่100นั่นเองนะฮะทีนี้จะเข้าไปดูค่าพลังภายในกันเลยนะครับทุกคน ว่าจะโหดมากไหมนะครับผมสำหรับโอเดการ์ดร่างแจกฟรีนะครับผม โอเค นี่ครับผมค่าพลัง 95 boost 100นะครับผมนี่ครับพลังสีฟ้าสวยๆเลยนะครับผมโอ้โห นี่นะครับคนดูสำหรับอัพค่าพลังโอเดการ์ดนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม oneG TV STUDIO ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม
They call me a god.